ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มิถุนา สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์คู่เงินที่น่าจะเป็นความหวังของเรานะครับ ก็มีคู่เงิน เอ เจ ครับ เอ เจ รอตีฟิโบครับ รอราคา แต่ความจริงอะแตะแล้วครับที่รอครับ แต่เราไม่ทันครับ วันนี้ไม่ทัน <laughs> วันนี้เข้าไม่ทันนะครับ แตะเช้าเกินไปครับ แตะตรงไม้ที่สองครับ ไม้ที่สองทะลุไม้ที่สองต้องย้อนกลับไปสู่ศูนย์แล้วก็คู่ต่อไป A cat ครับ A cat A cat ของเราก็นี่ครับ รอย่อนะครับ แตะไม้ที่สองครับ รอแตะไม้ที่สอง ไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่สองครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ คู่ที่สามนะครับ มีเก้าคู่ในวันนี้ ที่ได้ลุ้นครับ คู่ที่สามก็ คู่ที่สามก็ แคท J ครับ แคท J ครับ รอออเดอร์ที่หนึ่งได้แล้วครับ ออเดอร์ที่หนึ่งทะลุไปออเดอร์ที่สองนะครับ รอครับ คู่ที่สี่นะครับ คู่ที่สี่เป็น U cat ครับ U cat ครับ รอราคาเป็นไม้หนึ่งไม้ที่สองครับ รอราคาครับ จะไปถึงหรือเปล่าครับ ไปเข้าหรือเปล่า คู่ที่ห้านะครับ คู่ที่ห้าเป็น จี เอ็น ครับ จี เอ็น นะครับ รอราคาไปแตะออเดอร์หนึ่งแล้วครับ รอแตะออเดอร์สองครับ คู่ที่ คู่ที่หกนะครับ คู่ที่หก เอ็น เจ นะครับ ตอนนี้ออเดอร์ก็แตะ ก็แตะออเดอร์สองนะครับ ที่หนึ่งออเดอร์สองดูครับว่าจะถึง ที พี แล้วหรือเปล่าออเดอร์ที่แปดครับ ออเดอร์ที่แปด ยู เจ ครับ ยู เจ รอแตะออเดอร์สอง ออเดอร์หนึ่งว่าจะย้อนหรือเปล่า แล้วก็ ยูฟังครับ ยูฟังก็ตอนนี้ก็แตะออเดอร์หนึ่งนะครับกับว่าแตะออเดอร์สอง รอครับ นี่ครับวันนี้มีเก้าคู่เงินนะครับ ใน time frame ชั่วโมงครับ ดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง เครือเพิ่ม